ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Auto Center ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับรีวิวสุดพิเศษของอาวุธยุทโธปกรณ์ รถยนต์ทหารและเทคโนโลยีด้านความมั่นคงจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษมากสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบปืนและอาวุธสงครามโดยเฉพาะ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ AK สี่สิบเจ็ด ตำนานปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงรุ่นคลาสสิกเพียงอย่างเดียว เรายังจะพาไปดูรุ่นใหม่ล่าสุดการอัปเกรดการพัฒนาและบทบาทของ AK สี่สิบเจ็ด ในกองกำลังของไทยในปัจจุบันด้วย AK สี่สิบเจ็ด ได้รับการพัฒนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมิคาอิล คาลาชนิคอฟจากสหภาพโซเวียต และเป็นที่รู้จักทั่วโลกในด้านความทนทาน ใช้งานง่ายและซ่อมบำรุงได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นโคลนฝุ่นทรายหิมะหรือฝนปืนรุ่นนี้ก็ยังสามารถยิงได้อย่างไม่มีปัญหาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา AK สี่สิบเจ็ด ได้ถูกพัฒนาออกมาในหลายรูปแบบหลายประเทศนำไปผลิตใช้เองรวมถึงประเทศไทยที่นำไปประยุกต์ใช้ในหลายหน่วย เช่นหน่วยลาดตระเวนชายแดนหน่วยรบพิเศษและภารกิจรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง ปืน เอ เค ได้รับความนิยมในไทยเพราะมีต้นทุนต่ำกว่าดูแลรักษาง่ายและอะไหล่หาง่ายเมื่อเทียบกับปืนแบบตะวันตกรุ่นใหม่ๆของ AK สี่สิบเจ็ด มีการอัปเกรดหอลายจุดทั้งการใช้วัสดุโพลิเมอร์ที่ทนทาน น้ำหนักเบาระบบรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องเล็งไฟฉายและเลเซอร์ทำให้ปอรับใช้ได้กับหลายสถานการณ์ทางยุทธวิธี นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงความแม่นยำของลำกล้องและโครงสร้างภายในทำให้ลดแรงสะท้อนเวลาเหนี่ยวไกและยิงได้แม่นยำขึ้นในระยะ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร ซึ่งเหมาะมากสำหรับภูมิประเทศในไทยที่มีทั้งป่าเขา ทุ่งนาและเขตเมืองสำหรับการปฏิบัติภารกิจจริง AK สี่สิบเจ็ด ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า มิลลิเมตร ซึ่งมีพลังทำลายสูงกว่า ห้าจุดห้าหก เอ็น เอ ที โอ ที่ใช้ใน เอ็ม สิบหก หรือ เอ็ม สี่ ทำให้ยิงทะลุสิ่งกีดขวางบางประเภทได้ดีเช่นผนังไม้หรือพุ่มไม้หนาทึบในป่าไทยส่งผลให้สามารถหยุดยั้งเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน่วยทหารไทยยังคงเลือกใช้ เอ เค ในบางภารกิจเช่นการปราบปรามยาเสพติดในภาคเหนือ หรือการลาดตระเวนชายแดนเพราะความทนทานและความเชื่อถือได้ในสภาพอากาศที่เปียกและเต็มไปด้วยโคลนในฤดูฝน ด้านการอัปเกรดรุ่นใหม่สามารถติดตั้งกล้องเล็งจุดแดงกล้องโฮโลกราฟิกปลอกลดเสียงปืนยิงระเบิดใต้ลำกล้องและอุปกรณ์สำหรับปฏิบัติการเวลากลางคืนได้ ทำให้ เอ เค กลายเป็นปืนอเนกประสงค์ที่สามารถปอรับใช้ได้ทั้งสงครามป่าเมือง สงครามจู่โจม หรือปฏิบัติการพิเศษส่วนพานท้ายหรือส่วนท้ายปืนสามารถพับและปรับระดับได้เพื่อความคล่องตัวเวลาพกพาในยานพาหนะหรือเคลื่อนที่ในที่แคบสำหรับราคานั้นรุ่นมาตรฐานของ เอ เค ในไทยจะอยู่ที่ประมาณ สองห หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทต่อกระบอกส่วนรุ่นอัปเกรดเต็มรูปแบบพร้อมกล้องและอุปกรณ์เสริมครบชุด อาจพุ่งสูงกว่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งยังถูกกว่าปืนแบบตะวันตกอย่าง เอช เค สี่ร้อยสิบหก หรือ เอฟ เอ็น สกาที่ราคามักสูงกว่า สองถึงสาม เท่า กองทัพไทยต้องคำนึงถึงงบประมาณและการดูแลรักษาง่าย ทำให้ เอ เค เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับหน่วยที่ต้องทำงานในพื้นที่ห่างไกล อีกจุดเด่นคือการถอดล้างทำความสะอาด เอ เค สี่สิบเจ็ด สามารถทำได้ง่ายและรวดเร็วไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษระบบแก๊สลูกสูบแบบง่ายช่วยให้ปืนทำงานได้แม้จะมีคราบคาร์บอนหรือสิ่งสกปรกสะสมมาก ทหารไทยจึงมั่นใจว่าเมื่อจำเป็นต้องใช้ ปืนจะยิงได้โดยไม่ขัดลำกล้องไม่ต้องเสียเวลาทำความสะอาดบ่อยๆ หรือกังวลว่าปืนจะเสียกลางสมรภูมิซึ่งสภาพอากาศร้อนชื้นฝนตกบ่อยของไทยเป็นความท้าทายสำหรับอาวุธแต่ เอ เค ก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถรับมือได้ดี ในแง่วัฒนธรรมทหารรุ่นเก่าหลายคนยังมีความผูกพันกับ เอ เค เพราะเคยใช้งานจริงมาแล้วในขณะที่ทหารรุ่นใหม่อาจได้รับการฝึกกับ เอ็ม สี่ หรือปืนแบบตะวันตกมากขึ้น แต่ก็ยังมีการฝึกให้คุ้นเคยกับ เอ เค เผื่อจำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติการร่วมการใช้งานจริงบริเวณชายแดนหรือในพื้นที่ความขัดแย้ง จุดเด่นเรื่องการหยุดยั้งเป้าหมายและความทนทานทำให้ เอ เค ยังคงเป็นตัวเลือกที่ได้รับความไว้วางใจ ในวงการพลเรือนชาวไทยบางคนที่ได้รับใบอนุญาตก็เลือก เอ เค แบบกึ่งอัตโนมัติมาใช้ในสนามยิงหรือการแข่งขันปืนยาว การที่ปืนนี้ไม่ได้จำกัดแค่ในสนามรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งความอดทนและการเอาตัวรอดทำให้ เอ เค เป็นที่จดจำแม้ในวัฒนธรรมสมัยนิยม ในปัจจุบันมีการพัฒนา เอ เค ให้ทนต่อการกัดกร่อนเคลือบผิวภายในและภายนอกอย่างดี ใช้เหล็กคุณภาพสูงทำให้อายุการใช้งานยาวขึ้นลดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอะไหล่ กองทัพไทยให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนระยะยาว เพราะหากใช้ปืนที่ต้องซ่อมบำรุงหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนบ่อย จะทำให้งบประมาณบานปลาย นอกจากนี้ยังมีแนวคิดในการติดกล้องอัจฉริยะและระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเข้ากับ เอ เค แม้ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นทดสอบ แต่ถ้าสำเร็จจะช่วยยกระดับ เอ เค ให้ก้าวเข้าสู่สนามรบยุคใหม่ที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีล้ำสมัย อีกหนึ่งแผนยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจคือการพิจารณาผลิตชิ้นส่วนหรือประกอบ เอ เค ภายในประเทศเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าช่วยสร้างงานและเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศให้แข็งแกร่งขึ้น ในอนาคตเราอาจได้เห็นรุ่นพิเศษสำหรับไทยโดยเฉพาะ เช่นรุ่นที่ทนความชื้นสูงพานท้ายหรือส่วนประกอบที่ออกแบบตามสรีระคนไทย หรือแม้แต่ลายพรางที่กลมกลืนกับป่าไทยมากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้สะท้อนแนวคิดการพัฒนากองทัพไทยที่เน้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วอย่าง เอ เค ควบคู่ไปกับการปรับปรุงให้ทันสมัยและเหมาะกับสภาพการรบในภูมิภาค เมื่อสรุปทั้งหมด เอ เค สี่สิบเจ็ด และรุ่นพัฒนาต่างๆ ยังคงเป็นปืนที่มีคุณค่าในกองกำลังไทย ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายความทนทานในทุกสภาพอากาศพลังทำลายสูงและราคาที่เอื้อมถึงได้ทำให้เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งการรบในป่า การลาดตระเวนหรือแม้แต่ในเขตเมืองถึงแม้จะมีปืนรุ่นใหม่จากยุโรปหรืออเมริกาที่ดูไฮเทคกว่า แต่ก็ไม่มีปืนรุ่นไหนที่รวมความเรียบง่าย ความแกร่งและราคาที่จับต้องได้เท่ากับ เอ เค ทำให้ยังคงครองใจทหารทั่วโลกรวมถึงไทยการดูแลรักษาง่ายใช้งานได้นานและประหยัดงบประมาณทำให้ เอ เค เป็นปืนที่ยังคงยืนหยัดและได้รับการปรับปรุงให้ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวนี้และได้ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับ เอ เค สี่สิบเจ็ด รวมถึงบทบาทของมันในกองทัพไทยอย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนดูและกดติดตาม CarAutoCenter เพื่อรับชมรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆการวิเคราะห์เชิงลึกและข่าวสารวงการกลาโหมทั่วโลกเรามีคลิปน่าสนใจอีกมากรออยู่แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ